โกฐจุฬาลัมพาเป็นสมุนไพรที่คนจีนสมัยก่อนจะปลูกไว้ประจำบ้านเป็นไม้มงคลใช้ปลูกไว้กันสิ่งไม่เป็นมงคลและใช้ทำยาฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเสนอ สมุนไพรชนิดหนึ่งที่หายากนะครับ ก็คือสมุนไพรที่ชื่อว่าโกฐจุฬาลัมพานะครับ โกฐจุฬาลัมพานั้นเป็นไม้ล้มลุกนะครับลำต้นสูงก็ประมาณสองเมตรนะครับแตกกิ่งก้านมากมีรากที่โคนต้นติดผิวดินนะครับมีเหง้าใต้ดินกลิ่นหอมมากนะครับใบออกเรียงสลับกันนะครับตั้งแต่เซนครึ่งถึงเก้าเซนนะครับยาวก็ประมาณสองเซนครึ่งถึงสิบเซนครึ่งนะครับ จักเป็นภูรูปไข่นะครับปลายแหลมขอบภูเรียบ หรือจักเป็นซี่ฟันหยาบหยาบนะครับ สองถึงสาม ซี่นะครับใบบนบนขอบเรียบนะครับรูปหอกปลายแหลมนะครับดอกเป็นกระจุกเล็กๆนะครับ ยาว สามจุดห้า ถึง ห้า มิลนะครับออกเป็นช่อที่ปลายยอดนะครับหรือตามง่ามใบ ริ้วประดับรูปไข่หรือขอบขนานนะครับปลายมนหรือกลมมีขนบางๆพันกันยุงนะครับ กลีบดอกมีต่อมนะครับดอกวงนอกยาวก็ประมาณหนึ่งมิลนะครับโคนเชื่อมติดกันเป็นรูปท่อนะครับปลายจักเป็นแฉกมี สองถึงสาม แฉกนะครับดอกวงในยาวประมาณสองมิลนะครับโคนเชื่อมติดกันเป็นรูประฆังนะครับปลายจักเป็นแฉกมี สี่ถึงห้า แฉกนะครับ อับเรนูโคนนมปลายแหลมเกสรเมียมีสองแฉก โผล่พ้นกลีบดอกนะครับเมล็ด รูปขอบขนานนะครับหรือรูปไข่เกลี้ยงนะครับ สำหรับโกฐจุฬาลัมพานั้นเป็นสมุนไพรที่คนจีนสมัยก่อนจะปลูกไว้ประจำบ้านนะครับเป็นไม้มงคลใช้ปลูกไว้กันสิ่งไม่เป็นมงคลและใช้ทำยานะครับ สำหรับ คนทุกวัยนะครับแล้วก็ครอบคลุมหลายโรคตัวอย่างยาที่ใช้โกฐจุฬาลัมพามีเช่นยาหอม ยาหอมนวโกฐยาแก้ไข้จันทศีลาและนิยมใช้เข้ากับตำรายาแก้ไข้ที่มีเสมหะ ไข้ไอหอบที่จีนใช้เป็นส่วนผสมของยาต้มต้านไวรัสด้วยนะครับ โกฐจุฬาลัมพานั้นมีรสสุขุมหอมร้อนนะครับ ส่วนสรรพคุณนั้นแก้ทางกองลม เช่น แก้ปวด แก้ไอ แก้หอบหืด บำรุงเลือด เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะครับ ยาที่ใช้ในพิกัดโกฐคือ แก้ไข้ แก้ไข้ร่วมกับมีเสมหะนะครับ แก้หืดไอ แก้หอบ แก้ลมในกองธาตุ ชูกำลัง ขับลม แก้สะอึก แล้วก็บำรุงเลือดนะครับ โกฐจุฬาลัมพา เป็นสมุนไพรที่เหมาะกับผู้สูงอายุในทางการการแพทย์นะครับ แผนไทย คนในวัยนี้จะมีวาตะหรือกองลม ซึ่งมีลักษณะแห้งและเย็นเป็นเจ้าเจ้าเรือนนะครับ ทำให้ปวดเมื่อยท้องอืดการย่อยอาหารก็ไม่ดีนะครับ หนาวง่าย ร้อนง่าย จิตใจแปรปรวน โกฐจุฬาลัมพาเป็นสมุนไพรหลักตัวหนึ่งนะครับ ในยาหอมเทพจิต ยาหอมทิพโอสถ ยาหอมนวโกฐ ยาหอมอินทจักร ยาหอมหม้อน้อย ยาหอมเจ้าเจ้าน้อย ยาหอมวิเชียร ซึ่งยาหอมส่วนใหญ่จะมีสรรพคุณในการแก้ลมวิงเวียน แก้อาการหน้ามืดตาลายใจสั่นคลื่นเหียนอาเจียนนะครับ แล้วก็ยังแก้ลมจุกแน่นในท้องด้วยนะครับ สำหรับข้อแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังนะครับหนึ่งก็ไม่ควรใช้ขนาดสูงติดต่อกันเวลานานนะครับ เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลยืนยันความปลอดภัยในการรับประทานขนาดสูงนะครับ อย่างต่อเนื่อง กรณีที่ใช้ยาเป็นยาตำรับแก้ไข้ต่อเนื่องกันสามวัน ไม่ดีขึ้นก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับ สอง ระมัดระวังการใช้ในผู้ที่มีความผิดปกติของตับและไตรวมถึงหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะครับ สาม ระวังการใช้ร่วมกับยาวาฟารินนะครับ สี่ ไม่แนะนำใช้ในผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะครับ เนื่องจากอาจจะบดบังอาการไข้ได้ด้วยนะครับ นอกจากโกฐจุฬาลัมพานั้น สามารถเป็นสมุนไพรได้แล้วก็ยังสามารถมาทำเป็นขนมได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือขนมเง่ปั้นนะครับ หรือขนมโกฐจุฬาลัมพา ขนมโบราณของชาวจีนแคะตลาดห้วยกระบอกนะครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนแคะตลาดห้วยกระบอก ตำบลกลับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ นั่นคือเขาทำขนมโบราณหลายอย่างนะครับ ซึ่งจะหารับประทานได้ยากโดยเฉพาะขนมเง่ปั้นนะครับ หรือขนมโกฐจุฬาลัมพานะครับ ถือได้ว่าเป็นแห่งเดียวในจังหวัดราชบุรีนะครับที่นำพืชสมุนไพรอย่างต้นเง่หรือ ต้นโกฐจุฬาลัมพามาประกอบอาหารนะครับ นายวิโรจน์ถาวรกีรตินะครับอายุห้าสิบปีนะครับเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแคะตลาดห้วยกระบอกสืบทอดการทำขนมเง่ปั้นนะครับมาช้านานแล้วเปิดเผยว่าสำหรับวิธีการทำนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนของตัวแป้งและไส้นะครับโดยส่วนของตัวไส้จะเริ่มจากการนำถั่วลิสงที่คั่วแล้วนำไปบดแล้วก็ให้มันพอหยาบนะครับจากนั้นนำมาผสมกับงาดำคั่วนะครับน้ำตาลทรายแดงมะพร้าวคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นแล้วจึงทำในส่วนของตัวแป้งนะครับโดยนำต้นแง่ไปคลุกเคล้าขยำกับเกลือ ก่อนจะนำไปล้างด้วยน้ำให้สะอาดนะครับใส่ซึ้งนึ่งให้สุกก่อนนำไป ปั่นให้ละเอียดนะครับ จากนั้นก็เทลงนวดกับส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวเนื้อมันเทศนึ่งน้ำสะอาดและน้ำมันมะพร้าวนวดจนเข้ากันได้ดีเลยนะครับแล้วก็จึงแบ่งแป้งออกเป็นก้อนกลมๆนะครับ คลึงแป้งให้เป็นแผ่นตักไส้ขนมที่เตรียมไว้ลงไปกดขึ้นรูปด้วยพิมพ์นะครับแล้วนำไปนึ่งรอจนกระทั่งแป้งสุกนะครับหรือประมาณสิบห้านาทีก็จะได้ขนมเง่ปั้นนะครับที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพนะครับ โดยรสสัมผัสที่ได้จะมีความเหนียวนุ่มของตัวแป้งนะครับ ผสมกับกลิ่นของต้นแง่นะครับและรสชาติหวานมันของไส้ถั่วลิสงงาคั่วและก็น้ำตาลทรายแดงนะครับซึ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งชาวจีนแคะจะนิยมรับประทานคู่กับน้ำชาอุ่นๆซึ่งจะช่วยขับรสชาติของขนมให้หอมละมุนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในอดีตนั้นชาวไทยเชื้อสายฮากานะครับหรือชาวจีนแคะ จะนิยมนำพืชสมุนไพรต้นผู้เกียงหรือต้นแง่มาผสมต้มน้ำอาบให้กับผู้หญิงหลังคลอดบุตรนะครับเพื่อช่วยให้เลือดลมเดินดีแล้วก็มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะต้นแง่หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อต้นโกฐจุฬาลัมพาซึ่งเป็นสมุนไพรมากประโยชน์ เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะครับ มีสรรพคุณในการห้ามเลือดรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ลดอาการอักเสบในแพทย์แผนจีนจะใช้รักษาอาการไข้อันเนื่องจากวัณโรคด้วยนะครับแล้วก็พวกอาการไข้จับสั่น แล้วก็แก้ริดสีดวงทวารนอกจากนี้แล้วต้นแง่ยังเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของตำรับยาแผนไทยด้วยนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สมุนไพรทุกชนิดนั้นมีทั้งคุณและโทษนะครับ ก่อนนำมาใช้ควรศึกษาหรือปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ